เข้าเส้นชัยไปด้วยกัน
Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
เราไม่จะยิงยิงยิง
และนี่คือวันตัดสินชี้ชะตาของพวกเธอแล้ว กับความใฝ่ฝันในระดับนานาชาติ การฝึกซ้อม ความทุ่มเท ความตั้งใจทั้งหมดที่ทำมา จะตัดสินพวกเธอในวันนี้ ว่าสมควรจะไปต่อ หรือหยุดแค่ตรงนี้
พลาดไม่ได้เลย ถ้าเขาดีเขาก็แซงแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เข้ารอบไปต่อได้ค่ะ
กังวลว่าแบบว่าคะแนนมันเท่ากันกับที่3อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คะแนนที่4มันแบบสามารถแซงได้อะไรเงี้ยก็กังวลค่ะ
ประเด็นคือเมื่อวานนี้ครับหลังจากที่ To You Prime เนี่ยเขาได้แชมป์ครับพี่อูครับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 3 71 แต้ม เทียบเท่ากันกับ KOG Angel 71 แต้มเท่ากันนะครับ
ลงฟาร์มปกติ ลงฟาร์มตามแผงแล้วก็ไมค์สเกลไปให้บนเขา
โอ้แต่ KOG Angel น่าสนใจครับแกยึดเขากระดูกไว้นะครับแล้วมีด้านล่างหนึ่งคนอุ้ยนี่เล่นสวยผู้ชายนะฮะ
ไฟแรกตอนนั้นเราพักกันที่เขากระดูกมีตี้มาชนไม้ก็พี่เจนก็เลยสั่งให้ไม้ถอยออก
เอาละครับแล้ว
เฮ้ย
ชนบ้านเหลืองเข้ามาแล้วรถใครจอดไว้แบบนี้ด้อมด้อมมองมองเข้ามานี่ไงครับเนี่ยไฮกาวกดอยู่พี่อาร์ตน่าจะเป็นเขากระดูกที่กดช่วยเธออยู่ครับแรปเตอร์เนี่ยเอาตัวรอดหนีออกมาเลย
ใช่ครับ
เขามาทิ่มบ้านแหละ แล้วหนูก็ถอยออกมาเล่น ตรงเนินหน้าบ้าน แล้วก็ยิงน็อกได้
ซึ่งพอรู้ว่าเป็น LGR เราก็แบบซ้ำได้ไหมซ้ำเลยอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้เลือกที่จะไปทำสีนะ
โอ้โหคราวนี้ลำบากแล้วฮะเพราะวงอัปเดตไปขวาเฉยเลย
เห็นได้ง่ายและ
ตรงนั้นไฟตรงรูนนะคะมันเยอะมากเราได้ยินเสียงยิงกันแล้วก็อ่าน kill feed แล้วก็เลยเข้าไปแจม MiTH กับ PW ฝั่งซ้ายก็คือมี scope อยู่แอบอยู่ 2
แล้วยูมิโกะระเบิดเข้าไปในควันระเบิดเข้าไปในควันน็อกเหนียวเซียนอีกครั้งหนึ่งแล้ว
แต่ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่า
คือตอนนี้ KOG มีหน้าที่
ตี้ฝั่งซ้าย2 ตัว
ได้แชมป์เกมนี้นะครับ
มันอยู่ตรงนั้นกันหนูก็จะขับไปตรงนั้นแล้วคราวนี้
ใช่ครับแม้กระทั่งติดมาท็อปแล้วใครขับรถมาแล้วปิดขับรถเฮ้ยแล้ววนออกมาบอกเฮ้ยเพื่อนข้างหน้าไม่มีที่เล่นขอจอดตรงนี้มีกบก่อนแล้วสวนมาของลิซ่าไปเฮจอลิสเอ็กด้านหลังน็อกไปครับ
มีตัวหนึ่งโผล่ออกมายิงเลยโลกไปนิดนึงค่ะแล้วก็เซไปทางขวาตรงนั้นมันมีหินพอดีอยู่ได้พอดีก็ค่ะ
แรปเตอร์กลางวงเหรอ
ฉีกมาตรงนี้เลยฮะ ถือว่าใจถึงพึ่งได้เหลือเกินนี่ไง
เรียบร้อยอุซี่น้องนัทนานาไปนี่จะตัดความหวังของโนสโคแล้วโดน double knock ของไอรีนแล้ว reload ไหมไม่ reload ควักสกามาเอาแต้มคิวละลากมาจังหวะโอ้กิ๊กกิ๊กครับยังคมมาเก็บแรปเตอร์ไปและกิ๊กกิ๊กจังหวะนี้ไปเก็บแรปเตอร์จากเกมไปเลยครับ
ไมค์อะพลาดเพราะว่าไมค์ไม่ได้ฟังทีมว่าจะเข้าวงยังไงทำยังไงให้แบบเข้าวงได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบทิ่มไปเลยไปนอนเนียนอยู่ แล้วก็มีตี้หนึ่งที่มันจะเข้าวงมาปิดคิวไม่ได้ไม่ได้สักคิวเลยออกมาตาย
16 ชีวิตเอดี้โดนระเบิดหน้าโยกไปที่ลิซ่าไปน็อกแรปปิดได้แล้วไม่ได้เจนโดนน็อกจากลิซ่า double knock ของลิซ่ากับอูซี่ครับแล้วน้ำหวานตรงนี้ไปน็อกเอเรียลได้เหมือนกัน
พอเราขึ้นไปเล่นตรงเนินนั้นได้มันมีตัวหนึ่งแอบอยู่ตรงนั้นแล้วโผล่มายิงเราล้ม2หนูกับพี่เจนล้มแล้วเหลือน้ำคนเดียวน้ำก็ดึงอันดับมาได้ที่3ค่ะ
พวกเธอสามารถทำคะแนนขึ้นมาเป็นอันดับที่1ของตารางได้ทำให้พวกเธอมีกำลังใจและเกิดความหวังใหม่ขึ้นมาอีกนั่นก็คือการคว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์นี้ไม่รู้ว่าการตั้งความหวังไว้ในครั้งนี้จะเป็นพลังบวกให้พวกเธอหรือเป็นการสร้างแรงกดดันขึ้นมาอีกกันแน่
ดูคะแนนมันห่างกันไม่มากก็เลยแบบว่าอยากได้ที่1อะค่ะก็เลยกังวลกันนิดหน่อย
แต่พอเกม 5 คือเราได้ที่ 1 แล้วมันก็เราก็ต้องหวังที่ 1 มันก็ดีที่สุดอะค่ะ
เพราะว่าวันแรกแบบนี้เราก็ได้แชมป์เป็นแบบที่เราถนัดค่ะ
แล้วระเบิดของยูริเก็บน็อกแรปเตอร์ได้ อีกทางด้านหนึ่งหรือเปล่าครับ หรือเข้ามาช้ากันจังหวะนี้นี่ฮะ
โอ้โห จังหวะเกมมาจากครับ
เข้าไปเพื่อจะเช็คอะลึกเกิน โดนระเบิดตุ่ม เหมือนเล่นกัน 3 คนต่อ แต่ก็เหมือนเขายังเล่นได้ไม่เต็มที่เนาะมารู้สึกว่าเกมสุดท้ายเนี่ยดูกดดันกัน เพราะว่าคงอยากจะรักษาอันดับกันไว้ก็เลยเล่นกดดันกันพอเหลือ 3 คน
โอ้โห ไปนอนอาริฟเอ็กเอา KOG มีปัญหาเหมือนกันผู้ชมฮะ
เฮ้ยอะไรวะแบบไปตายทีละคนเหมือนไปโยนเลย คือมันแบบไม่เหมือนที่หวังไว้ที่แบบจะยิงให้หมดอะไรประมาณเนี้ย
ตี้เลิฟค่ะเขาไล่ไปอะไรเงี้ยเขาก็ขับออกไป ตี้เขาที่เหลืออีกคนนึงมาจอดที่บ้านขึ้นมาอยู่บนบ้านพี่เจน แล้ววงมันบีบเราก็เลยต้องเล่นค่ะจังหวะนั้น
KOG เหลือแค่ 2 คนครับแรบบิทกับแมรี่เจนไปจังหวะนี้ 28 November ระเบิดย้อย KOG แมรี่เจนนะผมหายเลยฮะเหลือแค่คนเดียวที่อยู่ในบ้าน
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องออกไปปาดแล้วเพราะว่าวงมันก็มาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ชุดแรกคือยิงไม่โดนเลย แต่เขายิงเราสวนมาคือเสียไป 50%แล้วค่ะ ตอนนั้นคือใจแบบร้อง <laughs> คำหยาบอะ <laughs> ร้องดังมากคือบอกพี่เจพี่เจแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเขาใช้ยูซี่ค่ะ พอเขายิงชุดแรกมาชุดที่สองเราก็เลยวิ่งใส่เลย
สเปรย์อย่างนี้
พอวงมาปุ๊บทำให้เราเข้าวงไม่ได้ก็ทำให้ตายวง
เซ็งมากคือแบบออกไวเกินคิวก็ไม่มี
พอจบตรงนี้เราก็รู้เลยค่ะว่าไม่ได้แชมป์เพราะเราอ่าน kill feed ตลอดว่าทีม LGR เขายิงกี่ตัวกี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นับคะแนนตลอด
ท้ายที่สุดแล้วเหล่านางฟ้าเกมเมอร์ ทีม KOG Angel ก็สามารถทำตามความตั้งใจได้สำเร็จ ตอนนี้พวกเธอได้เป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันต่อในรายการ PMPL Lady C ในระดับนานาชาติ นี่คือเรื่องราวที่เป็นเหมือนโรงละครแห่งความใฝ่ฝันของใครหลาย ๆ คน จากความฝันเล็ก ๆ ของเด็กติดเกมกลุ่มหนึ่ง สามารถสร้างเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ และเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของทีม KOG Angel
แล้วก็พวกที่กากก็จะต้องโดนฆ่าฆ่าฆ่าช่วยกูทีมึงอย่าเอาแต่ฟาร์ม พร้อมจะล่าทุกสถานการณ์ โทษกันเองมันก็มีอาการ แพ้ทั้งทีมมันก็ทรมาน ดูเด็ดดูเด็ดดูกูทำ ตอนที่กูสอนก็ให้มึงจำ pro player พวกกูพร้อมคำราม queen gamer เล่นด้วยความจริงจัง พร้อมจะฟาดให้มึงหัวขมำสาวหัวร้อนพร้อมระเบิดพลัง ยกที่ 8 ต้องมีเสียงระฆัง จบบาร์
เข้าเส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเส้นชัยไปด้วยกัน พร้อมที่จะยิงยิงยิงพร้อมจะเป็น king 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 พร้อมที่จะยิงยิงยิงพร้อมจะเป็น king king king
Amarin TV.